สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาวแฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้วันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 อนันต์ออนทัวร์พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้อง มาเบิงราคางัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอเฝ้าไร่จังหวัด หนองคาย ครับตลาดนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันศุกร์เนาะครับเนาะ ตลาดเพิ่นก็ตั้งอยู่เส้นทางระหว่างโพนพิสัยไปอำเภอเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ อยู่เขตแดนระหว่าง เฝ้าไร่กับโพนพิสัยเนาะครับเนาะ พ่อพี่น้องเห็นเราสนใจอยากมาเบิงมาเรียกซื้อมาหา มาชมมาเบิงได้นะครับ ตลาดเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับอันนั้นมื้อนี้อนันต์ทัวร์ก็สิพา พี่น้องมาสำรวจเบิ่งราคางัวนะครับว่าเพิ่น สิมีงัว แดงดำขาวน้อยจ้อยใหญ่ มาใส่ใดแน่มาส่งใดแน่นะครับงัวนะครับแล้วก็ ควายเพิ่นก็มีมานะครับเนาะมาบ่หลายครับสนามนี้เพิ่นเปิดขายทั้งงัวทั้งควายนะครับเนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮาอยากได้ อยู่โซนแถวหนองคายแถวบึงกาฬแถวอุดรนี่ก็ มาเรียกซื้อหาได้นะครับเนาะตลาดเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์นะครับเนาะ วางเข้ามานี่ก็ได้สอบถามนายห้างนายฮ้อยครับเพิ่นมาจากแถวบ้านดุงครับ เพิ่นหาซื้องัวเขาฟงเขาฟาร์มนะครับ มื้อนี้พี่น้องเกษตรกรก็มาซื้อหลายพอสมควรนะครับเนาะตลาดเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่จนเกินไปเนาะแล้วก็บ่น้อยนะครับก็ตลาดน้อยๆพอดีนะครับหาเลือกซื้อง่ายๆนะครับเนาะ ครับบัดนี้ก็อาจารย์ทอดก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่งงัวนำกันนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในสนามนะครับเนาะ นายฮ้อย พ่อค้า เกษตรกรผู้มา หาซื้อกัน มากหน้าหลายตาพอสมควรนะครับเนาะงัวก็มีทรงนี้นะครับ ก็สิพายางเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ควายเห็นอยู่ เป็นตะเลียงครับควายเป็นตะเลียงครับเห็นอยู่2แม่3แม่1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับควายนับได้นะครับเนาะ ด้านนี้เขามาน้อยเนาะควายเนาะครับเนาะ เบิ่งตัวแรกแหกมานครับ งัวโค้งไทยใหญ่
เดี๋ยวนั้นเพิ่นห้องเพิ่นปัน
ครับนี่สีเหลืองๆกับสีขาวๆนะครับเบิ่งเจ้านี่เพิ่นสิฮ้องราคาส่ำใดนะครับเนาะ
นี่ว่านั่นว่าอันคู่นี่84น่ะ
คู่นี้ 84โอ้คู่นี้74เนาะคู่
โอ้นั่น74 ครับ
แดงๆขาวๆนี่เนาะครับ
ครับครับ
74เป็นงัวสาวบ่ครับนี่
เป็นหัวสาวทั้ง
ทั้งสองแม่บ่ครับ
ครับครับเอาละเงินเอา
ห้องเพิ่นห้องอยู่74ครับนี่แม่นี่ลำโตสูง140กว่าๆทั้งสองตัวนะครับ
ประมาณนี้
แม่ขาวหนังหนาซาใหญ่ครับ ตีนใหญ่ขาใหญ่แม่ขาวนะครับ ได้ยาวทั้งสองตัวนะครับเนาะความสูงพอๆกันเพิ่นห้องอยู่74,000ครับโคมนี่นะครับนั่นนี่ ครับ นี่แม่ขาวเบิ่งทางดาวขา นวลสีนวลครับแม่นี่ขาใหญ่ลำขาหนังหนาดีครับ แม่นี่ก็โค้งสร้างดีครับแม่แดงนะครับเดี๋ยวก็สิถามเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะครับเนาะ พี่น้องอยากได้สนใจก็ทักทายมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ โคมนี่74,000ก็หารกันเอาเนาะครับเนาะถือตัวละจักบาทนะครับเนาะ เบิ่งด้านนี้นะครับเบิ่งด้านนี้นำ ขาวใหญ่ ครับเป็นตาไปเลี้ยงครับสองแม่นี่ครับตาเลี้ยง ลำตัวยาวดีครับ ถือตัวละ30กว่าๆนะครับ37นะครับ
เดิน นี่แหละครับน้องจอกนี่ใกล้ๆนี่แหละ
โอ้งัวอยู่อำเภอ โพนพิสัยนี่เนาะ
ครับอำเภอพน
อ๋อครับนี่อยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนั่นนี่
ครับ
งัวอยู่โพนพิสัยนี่แหละครับนี่
พนพิสัย
ครับมีเบอร์โทรบ่เนาะอ้าย
มีอยู่ครับ
ขอเบอร์นี่ครับ
0 063
063
629
629
4153
4153ครับ
ครับผม
ทักมาหาเพิ่นมาเนาะครับนี่
ครับครับ
เป็นตาเลี้ยงครับสองแม่นี่ครับนี่
แต่เลี้ยงอยู่มันสดมันงัวสาว
ครับงัวสาวงัวสดเนาะ
งัวสาวงัวสด
ครับ
สาวทั้งนั่นทั้งสองตัว แต่ตัวนี้เขาผสมติดท้องมาแล้ว
โอ้ทับมาแล้ว
ครับ
ทับอีหยังเนาะครับนี่
ทับมาแล้ว
ทับโคมบ้านๆนี่บ่
ทับตัว
โอ้ทับโคมโตเนาะครับนี่ อ๋อครับ พี่น้องอยู่แถวใกล้ๆนี่ก็ทักมาเราได้ครับเนาะ ลูกซีในท้อง เอาเบิ่งโคมแม่ลูกครับบัดนี้ แม่เพิ่นทับมาแล้วเนาะ ทับโคมบ้านเฮานี่ด้วยบ่
ครับผม
ทับโคมโตเนาะ
พ่อพันธุ์อยู่บ้านผมพี่
โอ้ อยู่อัน งัวอยู่บ้านใดนะครับเนี่ย
งัวอยู่บ้านแดนเมืองครับ
ดอนเมือง
แดนเมือง
แดนเมืองอำเภอโพนพิสัยเนาะ ครับงัวอยู่โพนพิสัยครับ โคมนี่เป็นห้องอยู่เท่าไหร่ปะ
67,000
67,000แม่ลูกเนาะ ในท้องอีกครับในท้องอีกนี่67,000ครับโคมแม่ลูก เบิ่งลูกเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ นี่ลูกโอ้ลูกสีแดงครับ ลูกเพศผู้สีแดงครับ ในท้องทับไปเรียบร้อยแล้ว ทับโคมโตไว้เนาะครับเนาะ ราคาเบื้องหน้าก็งามพอสมควรครับ ลูกที่4เนาะในท้องเนาะ นี่ครับงาแม่ลูก หาซื้อไปเลี้ยงบ่ต้องไปทับอีกเนาะทับให้เรียบร้อย <laughs> นะครับมีอัน
ประกันว่าท่องพร้อม
เป็นประกันทองมีเบอร์โทรติดต่อมาบ่นะครับฝากขายบ่นะครับ
098
อยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นบ่เนาะครับนี่เบอร์นี่ 098
112 377
อันนี้ก็
098
098 112
112 1377
1377ครับทักมาหาในห้อยใดเนาะครับ
ท้องครับ
ในห้อยทองครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นครับเนาะ เพิ่งด้านนี้จากด้านนะครับเนาะ ด้านนี้ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศภายในสนามบ้าน โนนสมบูรณ์นะครับเนาะอำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายครับนี่ครับบรรยากาศเพิ่นเขามางัวเพิ่นเขามาครับ สีแดงก็มีสีขาวก็มีสีดำก็มีนะครับเนาะเนี่ยนี่ครับนี่ ชาเล่ ชาเล่ก็เห็นนะครับนี่ ชาเล่แม่ลูก ชาเล่แม่ลูก
ไปตามสีน่ะแม่
มัวราคาชาเล่โอ้ดิ
ผมเหมือนกันเลย
แม่ใหญ่ยาวหลาดตัวนี้ชาเล่ไม่นี่พี่น้องไทยนะครับนี่
เสียว นี่ก็แม่นี่ เสียวแม่นั่นแม่ นั่นแม่นั่น
โอ้นี่ชาเล่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยตัวนี้
ครับผม
ราคาเท่าไหร่เนาะครับ
80,000ครับ
80,000
อ๋อ
ชาเล่เลือดร้อยเลยเนาะ
สิบ่เต็มอยู่บ่
80,000ครับชาเล่มันนะโอ้แม่บักใหญ่เลยแม่นี่เนาะยาวอลาด ลูกผู้ลูกแม่เนาะครับนั่น
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกใดมันเนาะครับนั่น
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองต่อไปตัวที่สามเนาะ
ครับผม
ซื้อไปก็ทับเอาตัวที่สามทองว่างอยู่นะครับเนาะ
ว่างว่างว่าง
ซื้อไปทับเอา80,000ราคา
ครับผม
80,000งัวก็อยู่อำเภอ
80,000ในต่อรองผมเพื่อพอไรเหรอครับ
เฝ้าไร่เนาะงัวอยู่อำเภอเฝ้าไร่นะครับ ต่อรองได้ครับ80,000ต่อรองได้ครับอยากได้ก็ ลองทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ พ่อลุงมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
088
088
4735
4735
164
164นะครับมัก ชาเล่ครับสีขาว ทักมาเบิ่งเนาะครับเนาะ งัวอยู่เฝ้าไร่ ยำดาก ขาใหญ่นี่ชาเล่ขาใหญ่ครับลำตัวยาว
แม่นั่นก็ได้แม่นั่นก็มา 37แม่นั่น ครับ
อันนี้เจ้าเพิ่น
35,000 35,000
เจ้านี่เพิ่น
ผมนี่แหละครับ
ของเจ้าวังหันเนาะ
ครับผม
เบอร์วังหันละครับนี่35,000ครับนี่ แม่ไทยกลางสีขาวลูกนอนอยู่ครับนี่ลูกมัน นี่ครับลูกเพิ่นนอนอยู่นี่ครับนี่ ลูกนอนอยู่นะครับนี่35,000ครับห้องไว้แม่ลูกคู่นี้ครับโคมนี่ครับ35,000โคมสูงอยู่120กว่าๆนะครับเนาะ เขาหางหนึ่งบ่มี นี่ครับ35,000นี่ครับทักมาหาเพิ่นมานะครับเนาะเจ้าของเนินกับชาลีมาหันนะครับเนาะ เจ้าของกับชาลีมาหัน เอามาเบิ่งโคมแดงบราห์มันโคมหนึงนะครับนี่ ติดโบสครับลูก เถิก
แม่ประมาณ4 เดือน
ลูกผู แม่ม่าน4 เดือนดิ
ครับ
ทับอีหยังไว้เนาะครับ
ทับตัวครับ
โคมโตเนาะอันนี้พ่อลูกเพิ่นพ่อใดครับนี่
ฮะ
พ่อเพิ่นเป็นสายใด
มันกระทับตัวกันนะตัวนี้
โอ้ทับโตมากทับแสดงว่า
ให้ลูกดีคือ
แม่นี่ทรงลูกดีเนาะ
ครับ
ครับแม่ลูกโคมนี่ลูกงามครับทรงลูกดี ติดโบสติดดับเนาะครับเนาะ สูงชน140ลูกซับแม่ตัวนี้เนาะ
ครับ ลูกเขาก็7 เดือนนึง
<laughs> ลูก7 เดือนหนังหนาอยู่บูดเลยครับ หนังของ หนังตองมันครับแม่ก็งามหนางาม ติดโบสให้พร้อมนะครับเนาะ ลูกเพศผู้อายุ7-8 เดือน คมนี่สวยครับคมนี่ เบิ่งดากแม่ เพศเครื่องเพศดำครับแม่มัน ครับคมนี่ห้องอายุเท่าไหร่ครับ
95,000ครับ
95,000ครับอยากได้สนใจทักมาเบอร์เจ้าของเดือนครับ
ตัวเก่ากันละ
ชาเล่เนาะครับนี่เพิ่นมา ชาเล่แล้วก็โคมนี่น้ำแล้วก็งัวไทยอีกโคมหนึ่งนะครับเนี่ย หญ้าผ้าหญ้าเมืองลำรอบโอ้โคมนี่ใหญ่ครับงามครับนี่ น่าสนอยู่ครับ สำหรับผู้เลี้ยงงัวงามนะครับเนาะ ราคา95,000พี่น้องเขามาหาซื้อหลายครับเนี่ย เอามาเบิ่งว่า ไทยขาว อีกจักโตครับเนี่ย สีขาว32,000เนาะ
จ้า
โคมเดียวตัวเดียวบ่ครับเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียว
32,000มาตัวนั้นแม่นบ่ตัวมุม
ตัวนั้นตั้งหากค่ะ
ของเพิ่นของคนละเจ้าเนาะ
65,000
โอ้อันนี้ขายเป็นคู่เลยเนาะ
จ้า
ขายเป็นคู่งัวเถิกครับ เจ้าด้วยกันบ่ครับเจ้าด้วยกันบ่
จ้าเจ้าเดียว
อ๋ออันนี้65,000ครับนี่ เถิกสองตัวนี่65,000ตัวละ30,000กว่าเนาะ เอาเบิ่งแม่ขาวครับแม่ขาวสูง140กว่าๆครับ สูง110กว่า
ขนาดเจ้าบินเลย
นี่ครับ
อย่าไปหยัง
ตัวเถิก เจ้าของเพิ่นผู้หญิงนะครับเนาะเจ้าของเพิ่นผู้หญิง
วันอังคารให้มันได้ เอา120ลง ใจคำ
ครับ3ตัวนี่พูดเจ้าของเพิ่นย่างไปแล้วครับเนี่ย <laughs> บ่ได้เช็คเบอร์โทรให้นะครับเนาะ ถามราคาเพิ่นสู่ฟังซื่อนี่โอ้งวดเถิกนะครับงวดเถิกกับเขามา งวดเถิกเห็นหลายอยู่ครับงวดเถิกเห็นหลายอยู่ งวดแม่ลูกก็มีหลายนะครับ อยากเขามาเรียกซื้อกับเขามาเบิ่งเด้อครับนี่ อันครับมีงัวส่งไทยกลางบ้านเฮาเขามาหลายครับนี่ ไทยกระโดน <laughs> อันนี้เอิ้นไทยกระโดนเนาะพอเนาะครับตัวนี้น้อยแม่ลูกครับ เจ้านี้มา1 2 3 4 5 6 7เจ้านี้มา7ตัวครับนี่ ไทยกระโดนบ้านเฮา เลี้ยงง่ายปล่อยเลี้ยงน้ำหัวให้ไปหน้าสบายเลยครับเนี่ยตรงนี้ นี่ก็ไทยกระโดนครับนะผูก กันแซวสะอยู่น้ำนี่นะครับเนาะไทยกระโดน ครับสอบถามราคาเพิ่นนะครับเนี่ย1 2 3 6ราคา60,000ครับเนาะ เป็นขายเป็นชุดนะครับเนาะ เป็นขายเป็นชุด ครับบางชุดบางโตเพิ่นก็บ่มีเบอร์โทรให้นะครับเนาะก็ มองได้ไปถามเบอร์โทรก็เสือเพิ่นบ่มีให้นะครับเนาะ นี่ก็เถิกดำครับ เถิกดำเถิกขาว พี่น้องเกษตรกรเฮาก็เขามาซื้อหลายนะครับเนาะ งัวก็มาประมาณซ้ำเร็วเห็นนี่นะครับนั่นเนี่ยนะครับสนาม บ้านโนนสมบูรณ์นะครับเฝ้าไร่ครับจังหวัดหนองคายครับเปิดทุกวันศุกร์ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในสนามก็คึกคักพอสมควรนะครับเนาะ เมืองโคมไทยแม่ลูกจะโคมครับนี่ ลูกหนาดีครับลูกแม่สูง126 27นี่ครับแม่สูง100ปนแล้วตัวลูกหนาดีครับนี่40,000เป็นห้องนะครับเนาะ โคมไทยห้องไว้นะครับราคาห้องประมาณราคาขายนะครับ ห้องเพื่อตอนนะครับนี่40,000ครับโคมนี่เป็นห้อง เพื่อตอนละครับ เมืองนี้โคมหนึ่งนะครับเนาะ โคมนี่ก็ไทยกลางๆครับ ลูกคนยืนจับอยู่ตัวนี้ เท่าไรแล้วครับโคมนี่ห้องไว้
75,000
75นี่คือราคา โคมแม่ลูกเนาะลูก
ลูกแม่
ติดบทพร้อมลูกแม่ 75,000จักเดือนแล้วนะครับลูกนี่
9 เดือน
โอ้ก็ท่านทับไปแม่มัน
ทับได้4 เดือนแล้ว
โอ้ผ่านเรา4 เดือนเนาะ
จ้ะผ่านแล้ว
แม่ผ่านเรา4 เดือนสูง150สูง155ครับแม่มัน ทับไปแล้วผ่านเรา4 เดือนครับ ลูก เพชรแม่เง่าคือแม่เนาะลูก
จ้ะคือแม่
เง่าอ่อนหลาดคือแม่ เออลึงมือดีแท้หยอกสมือดี
จ้ะหยอกซุมื้อ
<laughs> คุณนะครับหยอกคนหยอกเด่นสมือเนาะก็ลึงมือดีไม่ตาไปเลี้ยงครับนี่ แม่กระทบมาแล้วเนาะ
จ้ะกระทบ
แม่กระทบมาแล้วครับนี่ บามันกับ ฮินดูเนาะครับกระทบมา
เจ๊ได้ตัว
โอ้มันนี่คุณดีเถอะไม่ตาไปเลี้ยงเนี่ย
กอดได้เล่นได้ลูก
เนี่ยเนาะนี่
เล่นน้ำคน
แสดงว่าเจ้าของบายสมือมันเลยลึงมือเนาะ นะครับเป็นตาไปเลี้ยงครับกันคุณจังซี่ครับนี่ติดโบสให้พร้อมอย่างดี ติดเครื่องดำเลยครับนี่เจ็ดเท่าไดก่อน
75
75ครับอยากได้คมนี่ก็ทักมาหาเพิ่นนี่ครับมีเบอร์ บ่ครับ
นี่ค่ะ
เบอร์ได้ครับ
092
092
850
850
8913
8913งวดอยู่บ้านไหนนะครับนี่
อยู่นี่จ้ะบ้าน อยู่พลพิสัยอยู่บ้านดอนกลาง
โอ้ อยู่บ้านตรงกลางอำเภอโพนพิสัยนะครับ
จ้ะ
ครับเป็นตาซื้อเลี้ยงอยู่ คุณดี
จ้ะ
เอามาเบิ่งแม่โค้งแดงๆจากแม่นะครับนี่ ห้องเท่าไหร่ครับแม่นี่
42
42,000ครับแม่นี่แดงจริงคือ42,000ลูก ให้เอาลูกออกตัวนั้นเนาะ ให้ลูกกินนมใหม่ๆนะครับเอาลูกออกไปแล้วนะครับนี่42,000เพิ่นห้องไว้สูง140น้อยๆนะครับ42,000สีแดงจริงคือ งัวก็สิลูก3มาต่อไปเนาะ
ครับว่าอะไร
42,000อันนั้นตัวแม่ตัวผู้ครับนั่น
ตัวผู้ครับ
โอ้บามันผูเนาะ
มัน
บามันหูกินผูห้องเท่าไหร่ครับตัวนั้น
บ่ครับ ห้องน้องอยู่ เขาเดี๋ยวโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ย่ำเท่านั้นเนาะ เรามีสมบัตินี่ เรามีบ่นี่
มีเบอร์โทรศัพท์วะ ฮะ เอ้ามีเบอร์โทรศัพท์วะ
นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อ มีเบอร์ใดเนี่ยครับ
เอาเบอร์ไม่เลือดเลย
081
081
0600
0600
882
882ครับมักโคมนี่52,000เนาะ ตัวนี้33ตัวเถิกนี่ตัวนี้42ครับ มักทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าเขาอยู่บ้านใดเนาะ
นนสมบูรณ์ครับ
โอ้อยู่บ้านโนนสมบูรณ์นี่เนาะ
ตลาดนี่
อยู่กับตลาดนี่ครับเอากล้วยอยู่กับตลาดนี่ครับกล้วยอยู่กับตลาดนี่ครับนี่ โนนสมบูรณ์นี่ขึ้นตำบลนี่อย่างเนาะครับ
ตำบลหนองหลวง
โอ้ตำบลหนองหลวง
เออขออะไร
อำเภอเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ มันสีแดนกันกับอำเภอ
เออ
โพนพิสัยอยู่นี่เนาะ
เขตกันที่สะพานเป
มองแดนกันอยู่มองสะพานนะครับเนาะตะกี้บ้านนี่ก็แถวนี้จะขึ้นอำเภอโพนพิสัยเนาะ ต่อมาแยกเป็น กิ่งเฝ้าไร่ต่อมาก็ขึ้นเป็นอำเภอเฝ้าไร่ครับ ตำบล ดงหลวงหรือหนองหลวงก็
หนองหลวง
หนองหลวงครับตำบลหนองหลวง เนี่ยบรรยากาศการซื้อขายนะครับก็คึกคืนคึกคักพอสมควรนะครับเนี่ย คนมาซื้อกันหลายครับเนี่ยต่อรองกัน สนั่นปั้นพื้นเลยครับเนี่ย หมูนี่น้อยสิกันหลายครับขายเป็นชุดเป็นชุดนี่ นี่ครับแต่หอมบกไงครับนี่หอมบกนะครับเนาะ สุกมากงัวกินฉี่ออก ไปเก็บบักบกอยู่ในคอกงัวนะครับมาพาโอ้ยหนาออกพรรษานี่ครับเนี่ย พาบักบกใส่ห่อเขาพรรษานะครับนี่ต้นบก งัวมากินครับงัวไปขี่เข้าไปหลอนในอยู่ครับไปหลอนเปียกมัน งัวหลอนแจกแทรกให้เขาก็ไปเก็บในคอกงัวครับมาพาใส่ห่อเขา ห่อน้ำใส่บุญไอ้ข้าวสากบ่ครับ นี่ข้าวสากนะครับเนาะอันนี้ ไทยน้อยครับไทยกลางบ้านเฮานี่ครับเจ้าของเพิ่น ก็สิแม่นไป เว้าน้ำหมูน้ำพวกอยู่ตัวครับนี่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่แถวนี้นะครับเนาะนี่ อันนี้ก็ไทยกลางๆสีขาวๆครับนี่ เจ้าของเพิ่นก็สิจังบ่เห็นนะครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศเบิ่งสภาพไปนำนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ ครับพูนครับพี่น้องมาซื้อขายกันทางพุ่น ต่อรองกันแซวซะอยู่พุ่นทางพุ่นนะครับเนาะ ครับ มึงงัวไทยอีก
เลยเขาเลย
นั่นลูกสีแดงๆเนาะ ท้องไทยครับคมนี่
43
โอ้43ครับนี่เพิ่นผูกไว้ห่มขามนะครับนี่ <laughs> ผูกไว้แต่ห่มขามครับนี่43เป็นห้องไว้นะครับเนาะ มาคมเดียวตีลุง มาคมเดียวนี่บ่
โอ้ก็ตัวครับ
ตัวเทิกนั่นโอ้ตัวเทิกกับแม่นห้องใต้ตัวเทิกนั่น
27
27แม่ลูกนี่43ครับนี่ ผมดูห่มไม้ครับ43โอ้ซื้อขายกันแล้วครับนี่ นี่แม่ลูกนี่43ครับนี่ บักเทิกนี่27ครับ27,000นี่ครับ27นะครับมัก3ตัวนี่แม่ลูกกับบักเทิกนี่พอลูกเพิ่นเอามา3ตัวนะครับเนาะมักอยากได้ก็โทรมาเนาะมีเบอร์บ่นะครับ
มี
เบอร์ใดเนาะครับ
080
080
402
402
3028
3028 งัวเขาอยู่บ้านใดเนาะครับนี่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แหล่บ้านโซ่
โอ้พ่อใหญ่เหล่บ้านโซ่นะครับ ทักมาหาได้เลยครับนี่ นะครับเล่ามา3ตัวมื้อนี้ครับมา3ตัว
402 3
มาเบิ่ง
เดี๋ยวมองสิขายเท่า7500
ตัวละเศร้าเก่าไปเป็นห้องมันจะงามๆครับบัดนี้ว่าเทิก3ตัว นี่ครับ ผูกมาผูกสูงไว้ต้นไม้ครับนี่ ตัวละเศร้าเก่าไปเป็นห้องไปนี่2ตัวนี่ผูกไว้ต้นไม้ครับเศร้าเก่า29,000มองสิเอามา27,000%เด้ นี่ตัวหนึ่งทั้งรถนี่ครับนี่ ตัวหนึ่งทั้งรถนี่ครับนี่ โอ้ย้อนแสง นี่ครับ3ตัวมาเจ้านี้มา3ตัวครับ29ห้องไว้29 29เป็นห้องไว้ บัตร27เจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะครับนี่
นี่ละอยู่นี่ละ
โอ้ <laughs> พี่เจ้าของเพิ่นครับอยากได้ห้องเท่าไหร่ครับ3ตัวนี่ห้องเท่าไหร่ก่อนตัวละ
ตัวละ28ครับบัดนี้
28
สวยแล้ว
โอ้ สวยมากห้องลงมาอีกตัวละ28นะครับผ้าเบิ่งว่าหันละ3ตัวเนาะเป็นงวดเถิก
ครับ
งวดผูอายุประมาณปีกว่าได้เนาะ
ครับปีกว่า
ปีกว่างัวเขาอยู่บ้านใดเนาะครับนี่
อยู่บ้านผือครับ
บ้านผือขอเฝ้าไร่นี่บ่ครับ
อันพ้นพิสัยนะครับ
โอ้พรหมพิสัยนะครับบ้านผือพรหมพิสัยครับอยากได้ก็3ตัวผ้าเบิ่งว่าหันครับทักมาหาเพิ่นมีเบอร์บ่เนาะครับ
มีครับ
เบอร์ใดเนาะครับ
08 โอ้065
065
104
104
1856ครับ
1856นะครับ โทรมาหาเพิ่นมื้อนี้ครับงามๆนี่เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้ครับ28นะครับนี่28เอาไปเลี้ยงไปขุนนะครับสายเลี้ยงสายขุนเอาไปต่อหากำไรยังก็ยังสิได้แน่นิดหน่อยอยู่นะครับเนาะ ราคาบนห้องไว้เนาะครับ28
เนี่ยเอาเราไปออกอากาศด้วย
ไอเจ้ามาขายให้มาซื้อเนาะครับนี่
อ่ะทั้งซื้อทั้งขายจ้ะ
โอ้ไปได้ห้อยเนาะ
เป็นนั่งห้อย
เป็นได้ห้อย
มีสองคนอยู่ในหัน
โอ้ซื้อแล้วบ่ครับจูงขึ้นรถบ่บัดนี่ โอ้ขายแล้วครับนี่ <laughs> เริ่มเมียบ้านครับสวยซื้อกันแล้วก็ขึ้นรถนะครับวันนี้เนาะ แม่ขาวหัวลุนครับบามันติดโบสหัวลุน 50,000พนนะเพิ่นห้องไว้ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุญนี่เนาะครับ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสหน่อยเนาะ
ไก่ตัวขึ้น
หาหมื่นที่เพิ่นห้องไว้
จักว่าโห
โอ้
ขึ้นงัวอยู่
พูดว่าเจ้าของขึ้นรถอยู่พุ่นน่ะโอ้เจ้าของเพิ่นเอางัวขึ้นรถอยู่นะครับนั่นนี่ โอ้แม่นี่ครับใหญ่ยาวดังหนาซาใหญ่ครับนี่ เบิ่งหางโอ้ดันนางงามเลยครับนี่แม่นี่ ประทับตาไปสั้น02 F2 จด F ไปมั้งครับนี่ติดไป F2 นี่คือซีเมนจด F อยู่นะครับนี่ หาหมื่นครับเป็นตาเบิ่งอยู่ครับโอ้เจ้าของเพิ่นฟังเพิ่นฟ้าวเอางัวขึ้นรถอยู่นะครับเนาะบ่ได้เช็คเบอร์บ่ได้ชาร์จเบอร์ให้นะครับ
ไป67,000จ้า
โอ้ผมนี่67,000แบงก์การ์ดขายแล้วพะนะนี่ครับ
ลูกดีดีลูกซีไว้
67,000 โอ้
แม่เป็นแบ่งกันลูกซีไว้
แม่แบงก์การ์ดลูกสีไว้โอ้ ผสมกันมางามเนาะ
จ้า
ออก คำๆน้ำดำ ซื้อไปใส่เนาะครับนี่ซื้อไป
ซื้อไปใกล้ๆนี่แหละจ้าซื้อไปเลี้ยง
โอ้ซื้อไปเลี้ยงโอ้ไปตา เลี้ยงอยู่นะครับงามอยู่ ขอทาอยู่ครับลูก บักซีไว้ ครับตะเวนเริ่มแก่การหน้าบ้านมากครับ พี่น้อง ในห้อยเฮาก็เริ่มจูงงัวขึ้นรถขึ้นล่านะครับเนาะ กลับบ้านนะครับพอกันนัดไม่นัดรุ่นหมดแล้วครับเบิ่งส่งวันศุกร์ เพิ่นก็สินัดกันอีกทีนึงนะครับวันศุกร์นะครับเนาะ เหลือ ประมาณนี้นะครับ โอ้ห้องหาแม่ตัวนี้ นี่ครับ กำลังจูงงัวขึ้นหลอกขึ้นรถอยู่นะครับเนาะ พามาเบิ่งคุ้ยครับบัดนี้ นี่ครับคุ้ยหน่อยแม่สาวหน่อยสองตัวครับงามๆครับนี่ เป็นตาเลี้ยงครับนี่ ราคาหมูนะครับเจ้าของก็อยู่บ่ ได้อยู่นี่นะครับเนาะ ครับ นี่คือบรรยากาศภายในสนามครับควายก็มีงัวก็มีครับนัดนี้เพิ่นว่ามากกับบ่ อุ่นหนาฝาคั่งมาได้นะครับเนาะพี่น้อง FC เฮาก็ อนันต์ออนทัวร์กับพามาเบิ่งงัวอยู่ สนาม บ้านโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับ อาจสิถามบ่ทั่วบ่ถึงบ่ได้เนาะครับเนาะ ถามได้บ่ครบปานใดบางตัวบางหยังเพิ่นก็บ่มีเบอร์ให้ บางตัวบาง คอกบางค่ายเพิ่นก็ฟ้าวซื้อขายกันอยู่นะครับก็ ถามรายละเอียดบ่ได้คักชัดเจนบ่ได้นะครับเนาะ พี่น้องอยากเข้ามาชมมาเบิ่งก็เข้ามาได้นะครับเปิดทุกวันศุกร์นะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นกำลังสิจูงงัวจูงควายขึ้นรถแล้วครับ สวยมากแน่นะครับตลาดก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับตลาดพอดีพอดีนี่ เรียกหาซื้อง่ายๆนะครับเนาะ ครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเนาะอยากขอบคุณ FC พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมอนันต์ออนทัวร์นะครับติดตามเบิ่งนะครับว่าอนันต์ทัวร์คลิปต่อไปสิปิดท้ายใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้นัดนี้ปิดคลิปที่นี่แล้วครับเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ